โครงการส่งเสริมการใช้จักรยานเพิ่มกิจกรรมทางกาย เชื่อมต่อรถไฟฟ้า Bike to Public Transport Connection สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส สนับสนุนให้มูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทย จัดทำโครงการส่งเสริมการใช้จักรยาน เพิ่มกิจกรรมทางกาย เชื่อมต่อรถไฟฟ้า Bike and Walk to Public Transport Connection เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่อาศัยอยู่รอบสถานีรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม หรือรถไฟฟ้าสายสีม่วง เดินหรือใช้จักรยานไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วง ทำไมต้องเป็นเดิน จักรยาน องค์การอนามัยโลก WHO ให้คำนิยามกิจกรรมทางกาย Physical Activity คือการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน ทั้งการทำงาน การเดินทาง และนันทนาการ เดิน จักรยานดียังไง สุขภาพดี ฟรี สะอาด สุขภาพดีคือ ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส ขยับเขยื้อนร่างกาย ฟรีคือ ประหยัดค่าเดินทาง ลดเวลาเดินทาง ฟรีค่ายิม สะอาดคือ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะ รักเมืองรักโลก ระยะทางที่เดิน ปั่นจักรยานได้ ยังไม่ทันเหนื่อย ระยะทางที่เดินได้ 0-1 กิโลเมตร ระยะทางที่ปั่นจักรยานได้ 0-3 กิโลเมตร เรามุ่งมั่นส่งเสริมให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆสถานี สามารถเดินหรือใช้จักรยาน เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วง เดินปั่นไปรถไฟฟ้าสายสีม่วง Bike and Walk to MRT Purple Line.